มันแอบอยู่ใต้เตียง เมื่อเข้าพักโรงแรมมีอะไรซ่อนอยู่ใต้เตียง เรื่องราวความสยองเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวรายหนึ่ง เธอนั้นเป็นหญิงสาวตาน้ำข้าวชาวต่างชาติที่ได้พำนักพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย หญิงสาวคนนี้นั้น เธอมีชื่อว่า นาตาลิสิต ด้วยที่ว่าเธอนั้นอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลานาน เธอก็เที่ยวในประเทศไทยจนเบื่อแล้ว เธอจึงอยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศในการท่องเที่ยว โดยการตัดสินใจวางแผนและได้เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเธอนั้นได้เดินทางไปเพียงแค่ลำพังตัวคนเดียว ด้วยที่ว่าเธอนั้นมีความเชื่อว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงมาก และชาวต่างชาติอย่างเธอก็มักจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในการท่องเที่ยวภายในประเทศนี้ แต่ใครล่ะจะไปรู้ล่ะว่าการเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้ของเธอนั้น จะทำให้นาตาลิสิตได้พบเจอกับเรื่องราวสุดสยอง นาตาลิสิตได้จองโรงแรมระดับกลางๆที่พักได้แบบพอดูดีเลย ราคาค่าที่พักนั้นก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อย ซึ่งเธอได้จองเข้าพักในโรงแรมนี้เป็นเวลาสามวันสามคืน หลังจากที่นาตาลิสิตเดินทางไปถึงที่ล็อบบี้ของโรงแรมแล้ว เธอก็ได้เข้าพักที่ห้องพักของเธอตามปกติ โดยในคืนแรกนั้น นาตาลิสิตได้ออกไปท่องเที่ยวและก็กลับมาพักผ่อน ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติมาก เธอได้พักผ่อนที่นี่อย่างสบายใจและสบายกาย แต่แล้วในการพักโรงแรมวันที่สองของเธอ มันก็ได้เกิดเรื่องขึ้น ในช่วงเวลากลางวันนั้น นาตาลิสิตได้ออกไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นตามปกติ และเธอนั้นก็ได้กลับมาถึงที่โรงแรมในช่วงหัวค่ำ ซึ่งก็เป็นเวลาทุ่มครึ่ง นาตาลิสิตนั้นได้กลับเข้าไปที่ห้องของเธอ เมื่อเธอได้เปิดประตูเข้าไปในห้องด้วยคีย์การ์ดของทางโรงแรม เธอนั้นก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่ผิดปกติ เพราะภายในห้องนี้นั้น มันมีกลิ่นอับและเหม็นมาก มันเป็นกลิ่นที่เหมือนเวลาที่เธอต้องอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัดและก็เบียดเสียดกัน ใช่แล้วล่ะ กลิ่นนี้นั้น มันคือกลิ่นของเหงื่อใครที่ติดอยู่กับเสื้อผ้า หรือกลิ่นของคนที่ไม่อาบน้ำ นาตาลิสิตนั้น เธอพยายามที่จะเดินหาต้นตอของกลิ่นนี้ แต่เธอก็หาไม่เจอ ในทีแรกนั้น นาตาลิสิตก็คิดไปว่ากลิ่นนี้มันอาจจะเป็นกลิ่นตัวของเธอเอง ซึ่งอาจจะติดอยู่กับผมหรือเสื้อผ้า หรือไม่ มันก็อาจจะเป็นกลิ่นของพวกผ้าปูเตียง เธอไม่ได้คิดอะไรมากนัก และก็ได้ถอดเสื้อผ้าชุดชั้นนอกออก เหลือไว้ก็เพียงแค่ชุดชั้นในเพียงเท่านั้น นาตาลิสิตได้ล้มตัวลงนอนบนเตียง แต่เมื่อเธอได้ล้มตัวลงนอนนั้น กลิ่นที่ว่านี้มันกลับรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนเธอนั้นแทบจะทนไม่ไหว ที่สำคัญบรรยากาศภายในห้องนี้นั้น มันยังดูอึมครึมและน่าอึดอัดเป็นอย่างมาก มันไม่เหมือนในช่วงวันแรกที่เธอเข้าพักในโรงแรมแห่งนี้ บรรยากาศในตอนนี้มันดูคล้ายกับว่ามีใครคนอื่น นอกจากตัวเธออยู่ภายในห้องแห่งนี้กับเธอด้วย ยิ่งได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้ นาตาลิสิตก็หัวใจเต้นระรัวไปด้วยความหวาดกลัวและตื่นตระหนก เธอนั้นฉุกใจนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอจึงได้รีบลงจากเตียง และได้ก้มลอดลงไปมองที่ใต้เตียง ว่าในนั้นมันมีอะไรอยู่ เพื่อที่เธอนั้นจะได้สบายใจมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเธอได้มองลอดเข้าไปภายในความมืดใต้เตียงนั้น นาตาลิสิตกลับพบกับอะไรบางอย่างที่มันสะท้อนแสงคล้ายกับดวงตาคู่หนึ่ง และสิ่งที่ทำให้เธอยิ่งมั่นใจชัดเจนว่านั่นน่ะเป็นดวงตาแน่ๆ ก็เพราะในตอนนี้ที่เธอจ้องมองมันอยู่นั้น มันได้กระพริบตา นาตาลิสิตตกใจเป็นอย่างมาก เธอกรีดออกมาเสียงดัง ก่อนที่เธอจะถอยกรูดออกไป และภาพต่อจากนี้ก็คือสิ่งที่น่าสยดสยอง จนเธอนั้นไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเธอ เมื่อมีร่างของผู้ชายคนหนึ่ง มันนั้นค่อยๆคลืบคลานออกมาจากภายใต้เตียงอย่างช้าๆ มันคลานออกมาก่อนที่มันนั้นจะยืนขึ้นมา เธอได้เห็นชัดเจนเลยว่า นั่นน่ะคือชายชาวเอเชียคนหนึ่ง ท่าทางจะเป็นชายทั่วไปปกติ เป็นคนที่ไม่ได้ดูมีพิษภัย หรือว่าน่ากลัวแต่อย่างใด แต่ความรู้สึกของนาตาลิสิตในตอนนี้ เธอกลัวชายคนนี้มากจนจิตใจสั่นสะท้าน ชายคนนั้นจ้องมองดูนาตาลิสิตอย่างไม่ลดละสายตา ด้วยสายตาที่แข็งกร้าว ราวกับว่าจะกินเลือดกินเนื้อของเธอ หญิงสาวหวาดกลัวจนตัวสั่นเทิม ชายคนนั้นได้ทำสิ่งที่ไม่คาดฝัน เมื่อจู่ๆเขานั้นก็ได้กรีดร้องออกมาเสียงดัง มันได้ตะโกนกู่ร้องใส่หน้าของเธอเป็นเวลาครู่หนึ่งก่อนที่มันนั้นจะผละตัวและมันก็รีบออกจากห้องเธอไป นาตาลิสิตเธอนั้นก็รีบวิ่งแจ้นตามไปในทันทีแต่ชายคนนั้นมันก็ได้อันตรธานหายไปแล้ว นาตาลิสิตเธอนั้นจึงรีบวิ่งลงไปหาพนักงานต้อนรับในทันทีเธอ ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะเดียวกันก็ได้ซักถามหาความจริงจากพนักงานต้อนรับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพวกเขาก็ได้เข้าไปตรวจสอบภายในห้อง และก็ได้พบว่าที่ใต้เตียงนอนในห้องนอนของนาตาลิสิตนั้น มันมีสายชาร์จแบตเตอรี่และก็ power bank อยู่ภายในนั้น ซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ามีใครสักคนได้แอบเข้ามาอยู่ภายใต้เตียงของเธอ นาตาลิสิตนั้นได้พยายามซักไซ้หาความจริงจากพนักงานของโรงแรมและถึงแม้จะขู่ว่าเธอนั้นจะเอาเรื่องแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจแต่อย่างใดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยที่สำคัญคือผู้ชายคนดังกล่าวนั้นเขาได้อันตรธานหายไปแล้ว และก็ไม่สามารถที่จะตามจับตัวเขาได้ที่แปลกมากเข้าไปอีกก็คือโรงแรมแห่งนี้นั้นไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนอกจากที่เธอนั้นจะไม่ได้รับคำตอบแล้วและเธอก็ยังรู้สึกหวาดกลัวกับโรงแรมแห่งนี้อีกด้วย เธอจึงได้ย้ายออกจากโรงแรมแห่งนั้นเพื่อเข้าพักในโรงแรมอื่น เพราะเธอ ไม่เชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยของโรงแรมดังกล่าวนี้